สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บัคเสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
มิ้นค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะเป็นหมวดเสื้อคาร์ดิแกนผ่าหน้านะคะตัวนี้เป็นงานรวมค่ะคุณลูกค้าจ๋าเป็นงานญี่ปุ่นงานเมกาล็อตไอทีนะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคาค่ะคุณลูกค้าจ๋าราคา 4,000 บาทนะคะน้ำหนักนะคะ45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะลูกค้าจ๋า
250 250
200 ถึง 250 ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นนะคะขออนุญาตประมาณการ 16 บาทค่ะคืนกำไรค่ะคุณลูกค้าจะคืนกำไรนะคืนกำไรวันจันทร์ที่สดใสสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคของเราจากปกติราคา 4,000 บาทไม่ขายค่ะคุณลูกค้าจ๋าเอาไปเลย 2,900 บาทค่ะ เอาไป 2,900 บาท ลดเลยทันทีค่ะต่อกระสอบจ้า 1,100 บาทค่ะ ต้นทุน 16 บาทคุณภาพเกรด A เราว่าคุ้มไม่ขายค่ะเอาไปเลย 11 บาท เอาง่ายๆ 4,000 ไม่ขายขาย
ค่ะ
2,900 บาทลดเลย
ค่ะ
1,100 บาทจากต้นทุนชิ้นหนึ่ง16 บาทลดเหลือ 11 บาทเท่านั้นค่ะ
คุ้มจริงๆค่ะลูกค้าค่ะลูกค้าที่เป็นสมาชิกบัคอยู่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าอย่าพลาดนะลูกค้าบัคคืนกำไรให้จัดหนักจัดเต็มมากๆกระสอบนี้ลดทันทีนะคะ 1,100 บาทไปเลยลูกค้าจะสามารถสั่งซื้อได้แล้วนะคะลูกค้าจ๋า CF เข้ามาได้เลยเป็นกระสอบนี้ก็ได้กระสอบใหม่ก็ได้ถ้าเป็นสมาชิกจ่ายยอดเพียงกระสอบละ 2,900 บาทเท่านั้นค่ะ
เท่า นั้นค่ะคุ้มมาก
คุ้มจริงค่ะ
คุ้มเลยตัวนี้เป็นงานรวมค่ะคุณลูกค้าจ๋างานรวมได้ทั้งแบรนด์รวมแล้วก็ได้ทั้งไซส์รวมด้วยนะคะเป็นคาร์ดิแกนเป็นผ่าหน้าเป็นเสื้อคลุมทุกตัว
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
นะเป็นกระดุมหน้าค่ะคุณลูกค้าจ๋าบางตัวจะเป็นแฟชั่นด้านหน้าแบบนี้ไม่มีกระดุมก็มีนะคะสุดคุ้มค่ะต้นทุน
มีค่ะ
11 บาทเท่านั้นค่ะต้นทุนลดเหลือ 11 บาทเท่านั้นสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่เป็นสมาชิกแล้วจ่ายยอดเพียง 2,900 บาทได้คุณภาพเกรด
ค่ะ
A ได้แฟชั่นสวยๆต้นทุน
ค่ะ
11 บาทต้นทุนคือหลัก
ค่ะ
10 นะ
หลักสิบ
หลัก 10 จริงๆต้นทุน 11 บาทเท่านั้นนะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋าสุดคุ้มจริงๆเลยลูกค้าท่านไหนที่ขายประจำอยู่แล้ว CF ได้เลยค่ะลูกค้าจ๋ากระสอบนี้ก็ได้กระสอบใหม่ก็ได้แต่ลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นงานโปร
โปรโมชั่นค่ะ
โมชั่นค่ะลูกค้าจ๋าสินค้าอาจจะมีจำนวนจำกัดนะ
ใช่ค่ะโปรดีๆค่ะคุณลูกค้าจ๋า10 รายการบางรายการยังพอมีนะคะมีตั้งแต่เสื้อผ้าซิลชีฟองจัมสูทรวมผ้ากางเกงยีนรีวายคุณผู้หญิงหรือจะเป็นรายการเสื้อกีฬานะหรือว่าจะเป็นเสื้อเชิ้ตสก๊อตสามรีบางหรือจะเป็นกางเกงเซิร์ฟหรือจะเป็นเสื้อแฟชั่นผ้าขาวนะคุณลูกค้าจ๋าหรือจะเป็นเสื้อเชิ้ตไซส์ใหญ่คุณผู้ชายหรือจะเป็นคาร์ดิแกนรายการนี้หรือจะเป็นยกทรง
ค่ะ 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 ค่ะ
big size ค่ะคุณลูกค้าจ๋า10 รายการบางรายการหมดแล้วก็มีสินค้ามีจำนวนจำกัดค่ะคุณลูกค้าจ๋า แนะนำให้เช็คสต็อกเช็คราคาด่วนๆค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเช็คสิทธิ์ตัวเองด้วยนะลูกค้าจะได้ไม่พลาดโปรดีๆนะคะคืนกำไรสำหรับลูกค้าที่เป็นสมาชิกแต่ลูกค้าจ๋าไม่ต้องเสียใจสำหรับลูกค้าที่ยังไม่เป็นสมาชิกบัคค่ะลูกค้าจ๋าสนใจรายการโปรโมชั่นรายการไหนนะคะลูกค้าซื้อสินค้าให้ครบยอด 20,000 ค่ะเอาราคาที่เราลดแล้วไปบวกกันก็ได้ให้ครบ 20,000 ตัวนี้ได้ในราคาโปรเลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะฟังไม่ทันนะคะฟังไม่รู้เรื่องยังไงสามารถโทรสอบถามได้เบอร์ที่หน้าเฟซนะตอนนี้นะคะหรือว่าจะทักหาแอดมินก็ได้ค่ะคุณลูกค้าจะเอาง่ายๆเป็นสมาชิกแล้วกระสอบนี้คุณภาพเกรด
ค่ะ ได้ค่ะ
A จ่ายยอดเพียง 2,900 บาทพอค่ะ
900 บาท
2,900 บาทพอค่ะคุณลูกค้าจะได้เลยทันที45 กิโลจะเอฟกระสอบนี้ก็ได้
ได้
สายลุ้นค่ะคุณลูกค้าจ๋าเอากระสอบใหม่ไปเปิดเองไปลุ้นเองก็ได้
ได้ค่ะ
ต้นทุนเหลือหลักสิบ
11 บาท
ต้นทุนเหลือหลักสิบ
11 บาท
11 บาทค่ะคุณลูกค้าจ๋า11 บาทนะขายตัวละ80 ขายตัวละ 100บางตั้วค่ะคุณลูกค้าจ๋าขาย120ขาย105ก็ยังได้นะคะ
ได้ ได ได้เลยค่ะลูกค้าจ๋าสามารถเอาไปทำราคาได้ที่หลากหลายเลยลูกค้าจ๋าไม่ว่าจะขายออนไลน์ขายตลาดนัดนะคะลูกค้าจ๋าสามารถเอาไปทำราคาที่แยกกันได้ยิ่งถ้าเป็นงานแบรนด์อยู่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้11 บาทเอาไปขาย89เอาไปขายตัวละ100ไปขายตัว150ก็ยังได้นะคะ
ใช่ค่ะแต่ทีนี้ก็แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ตลาดด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
คุณภาพเกรด A ค่ะคุณลูกค้าจ๋ามีเปอร์เซ็นต์เสียหายเปื้อนดำชำรุดนะคะผ้าที่ต้องเอาไปซักกระดุมที่ต้องเปลี่ยนนะคะหรือว่าสีตกนะคะหรือว่าเอาไปซ่อมอาจเจอบ้าง
ค่ะ
5-15% นะคะตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะแนะนำให้ลูกค้าเอาไปคัดแยกเอาไปรีดนะคะลูกค้าจ๋าจะได้เห็นรูปทรงที่ชัดเจนด้วยนะคะ
ใช่ค่ะสวยเลยลวดลายแบบนี้ค่ะลายดอกๆค่ะโทนสวยๆค่ะหรือว่าจะเป็นลายแบบนี้ค่ะลายขวางแบบนี้ก็ได้แต่ว่า
สวยจริง มีค่ะ
GU นะเนี่ยมิน
ค่ะ
GU จริงๆด้วยตัวนี้เป็นของ GU ตัวนี้เป็นงานรวมนะคะส่วนมากแบรนด์ก็รวมนะคะจะมีตั้งแต่ที่เราดูก็จะมีเป็นของ
รวมมาเลย
GU มีเป็น Uniqlo นะคะคุณลูกค้าจ๋าเรื่องโทนสีก็ค่ะนะคะมีตั้งแต่สียีนสีเข้มๆก็แล้วจะไปยีนฟอกรายการแรกอันนี้มีตั้งแต่สีเข้มๆนะแดง
มีค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส้มดำ
มีค่ะค่ะ
คือมีทุกลวดลายตัวนี้เป็นของแก๊ปค่ะตัวนี้แก๊ปนะคะตัวใหญ่ๆยาวๆนิดหนึ่งนะคะหรือว่าจะเป็นโทนสีแดงแดงแดงๆเรียบๆแต่ยังคงเป็นคาร์ดิแกนค่ะคุณลูกค้าจ๋าคาร์ดิแกนผ่าหน้าหรือเป็นคาร์ดิแกนก็ได้เน้นเป็นผ่าหน้าเนื้อผ้าไม่ได้หนาใส่คลุมกันแดดกันลมกันหนาวใส่กลางแจ้งได้หมดเลยวัยรุ่นนี่ชอบนักเรียนนักศึกษาต้องมี
ค่ะ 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 ได้ ชอบเลย มีค่ะ
นะใส่แบบว่ากันแดดได้เลยนะคะ
ใช่นักเรียนบางคนเนาะแต่งตัวไปโรงเรียนใส่ครับใส่กับเสื้อยูนิฟอร์มได้นะคะลูกค้าจ๋าไม่ว่าจะเป็นนักเรียนวัยทำงานนะคะลูกค้าจ๋าใส่ด้วยกันได้เลยอยู่ในนี้คือคะแฟชั่นมาเลยนะคะ
เป็นโทนสีดำนะคะกระดุมแฟชั่นประมาณแบบนี้ก็มี
มีค่ะ
กระดุมมีตั้งแต่เม็ดเล็กๆเป็นแฟชั่นแบบนี้แต่ว่าถ้าเป็นคาร์ดิแกนบางแบรนด์บางยี่ห้อเขาจะมีเป็นกระดุม spare มาให้ด้วยนะคุณลูกค้าจ๋าถ้าเป็นกระดุม spare แนะนำให้ดูด้านข้างตรงนี้นะคะแต่ว่าตัวนี้เป็นกระดุมเล็กๆน่ารักน่ารักแบบนี้มาเลยอะไซส์ก็คะทรงคะแบรนด์คะสไตล์คะแต่ว่าราคาเดือนนี้เดือนพฤศจิกา
ค่ะค่ะ พฤษภาค่ะ
โอ้เ
แหมไปปลายปีเร็วเหลือเกิน พี่แอลเพิ่งกลางปี
ดือน
พฤษภาคมค่ะพฤษภาคม
เบาให้แน่ มันเบายากเดื
พฤษภาคมค่ะ
อนพฤษภาคมเท่านั้นโปรดีๆคืนกำไรนะคะกับคาร์ดิแกนของเราเหลือ
ค่ะ
2,900 บาทเท่านั้นค่ะ 2,900 บาทอันนี้เกรด A นะคุณลูกค้า
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนะขออนุญาตห่อไปลูกค้าดูคุณลูกค้า
เราไม่ได้ผ่านเลยนะ
เนี่ยค่ะ ดูค่ะความใหม่ความเงา เป็นแบบคาร์ดิแกนบางๆดูค่ะ
ค่ะ
ผ้าสะอาดผ้าใหม่ผ้าเงามาเลยดูค่ะสีดำอันนี้เป็นแบบว่าปักเลี่ยมนะคะคุณลูกค้าจากงานฝีมืออุ้ยกระดุมเป็นแบบว่าลูกปัดนะคะลูกปัดเล็กๆนะคะอุ้ยน่ารักมาเลยอันนี้คืองานฝีมือแล้วเป็นคุณภาพเกรด A ต้นทุนเหลือ11 บาทเท่านั้นอย่ารอช้าค่ะคุณลูกค้าจ๋าสต็อกไว้ได้สต็อกตุนไว้ได้ตุนค่ะลูกค้าจ๋าเก็บไว้ได้เก็บนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจะคุ้มจริงๆลูกค้าจะลดต่อลูกลดต่อกระสอบไปเลยสำหรับลูกค้าสมาชิกบัคเรานะคะบัคใจดีจริงๆนะลูกค้าจะคืนกำไรให้ลูกค้าเลยที่เป็นสมาชิกบัคทุกคนเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
โอนาวีจ้า
มีตั้งแต่ลายตั้งลายนอนลายเลวนะคะหรือว่าจะโทนเรียบๆมีมาหมดค่ะคุณลูกค้าจ๋าเอาง่ายๆค่ะได้ทุกไซส์แล้วก็ค่ะได้ทุกโทนสีนั่นเองนะคะ
มีค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะเป็นแบบว่าคาร์ดิแกนผ่าหน้านะคะมีทั้งตัวสั้นตัวยาวนะคะอยู่ในนี้นะคะโอนาวีอีกสักตัวค่ะลูกค้าจ๋าเป็นแบบว่าไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L อยู่ในนี้เลยนะคะ
ใช่ ค่ะเดี๋ยวเราใจดีใจดีใจดีเดี๋ยวให้พี่เขามาเทพี่ค่ะมาพี่อีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยววันนี้เราใจดีว่าเกรด A จริงหรือเปล่าพี่ฟังพี่อีกฝั่งหนึ่งมาฝั่งหนึ่งนี่
ค่ะ
เท่เท่ พี่แล้วพี่เขาฟังไม่รู้เรื่องเท่พี่อีกฝั่งหนึ่งมาฝั่งหนึ่งเท่โอเคขอบคุณพี่เขาด้วยนะคะ
อันนี้เราไม่ลือนะแต่ว่าให้เราพลิกให้ลูกค้าดูเลย
ไม่ลือ ใช่ค่ะว่าอีกฝั่งหนึ่งเป็นแบบไหนสไตล์เป็นยังไงเกรด
ค่ะ
A จริงหรือเปล่าเกรด A จริงค่ะรายการนี้รหัสนี้เกรด
ค่ะ
A จริงๆนะคุณลูกค้าจ๋าแล้วก็ได้งานรวมด้วยนะคะ
ใช่ ค่ะได้ทั้งงาน US แล้วก็งานญี่ปุ่นเลยคุ้มมากๆสำหรับกระสอบนี้ได้ทั้งสองฝั่งเลยใช่ค่ะ
ไม่ต้องลุ้นเนาะ ว่าจะได้เป็นงานอเมริกากี่ตัวญี่ปุ่นกี่ตัวตอนนี้เป็นงานรวมแต่ว่าไม่ได้ครึ่งๆนะคุณลูกค้าจ๋าแล้วแต่ลูกแล้วแต่กระสอบบางกระสอบอาจจะเป็นงานอเมริกาสัก
ค่ะ ค่ะ
80% ก็ได้ญี่ปุ่นสักประมาณ
ค่ะ
20% หรือกระสอบหนึ่งอาจจะไม่เจอญี่ปุ่นเลยก็ได้นะคะหรือว่ากระสอบหนึ่งอาจจะไม่เจออเมริกาเลยก็ได้ไม่ได้การันตีค่ะคุณลูกค้าจ๋าว่าจะโซนไหนมาเยอะมาน้อยเพราะว่าข้อดีของเราคืองานรวมได้ทั้งแบรนด์รวมได้ทั้งไซส์รวมนะคะป้าเป็นกระดุม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้เราถอดมุกไปขายได้เลยนะ
ไม่ได้
ไม่
พี่แอลไม่ได้เอาให้ลูกค้าไป
มันเป็นแฟชั่น
ใช่ค่ะ ลูกค้าจะเป็นแฟชั่นที่หลากหลายจริงๆอ่ะโอนาเวอีกสักตัวค่ะ ลูกค้าจะอุ้ยตัวนี้ป้ายห้อยมาเลย 8.49 เงินอะไรนะคะ
เงินดอลลาร์ เงินดอลลาร์
เงินดอลลาร์นะคะ ไซส์ XL เขาบอกไซส์ XL แต่ว่าหนูว่าได้ตั้งแต่ M เลยนะ ลูกค้าจ๋า
แต่ว่าตัวนี้เป็น free size ได้นะ คนไซส์
ใช่ค่ะ
S ใส่ไซส์ M คนไซส์ M
พอเขายืดเนาะ
ใช่ค่ะใส่ไซส์ L ใส่ได้นะแบรนด์ที่เจอเยอะๆก็จะเป็นของ GU นะคะแต่ว่าเราไม่ได้โชว์ให้ดูเลยสำหรับเรื่องแบรนด์นะคะแต่ว่าบางจริงค่ะบางจริงๆใส่คลุมเนี่ยง่ายเลย
ใช่ค่ะ บางเลยลูกค้าจ๋า ค่ะ
ใส่แต่ว่าตัวนี้ใส่ช่วงอากาศร้อนๆเนี่ยคลุมกันแดดได้เลยนะคะ
ได้ค่ะ หรือแบบว่าสาวออฟฟิศเนาะใส่คลุมกันแอร์เย็นๆก็ได้ค่ะ ลูกค้าจ๋าอ่ะเอิร์ธจ้า
เอิร์ธก็มีนะคะอันนี้แถมมาเป็นเหมือนผ้ายืดนะคะเป็นผ้ายืดแต่ว่ายังคงเป็นผ่าหน้านะคะมาตัวหนึ่งแต่ว่าหลักๆเขาก็จะเป็นเนื้อผ้าคาร์ดิแกนนะคะ
ค่ะ อ่ะ forever ค่ะ
สีดำสีแดงสีเทามาหมดค่ะ
ค่ะ
นี่มาหมดเลย
มีทุกโทนสีนะคะ
ใช่ค่ะตัวยาวตัวสั้นหรือจะเป็นทรงธรรมดานะคะหรือว่าจะเป็นตัวคล้ายๆกันกับตัวยาวๆก็มีมาหมดค่ะคุณลูกค้าจากสีแดงสีชมพูนะคะใส่ได้ทุกกลุ่มนะทุกวัยด้วยสำหรับรหัสนี้นะคะนี่ค่ะสีชมพูน่ารักน่ารักอุ้ยตัวนี้สีฟ้าเลิศมาก
นี่ค่ะ อันนี้ตัวสีครีมค่ะ ลูกค้าจะส้มๆครีมๆนะคะ ลูกค้าจะเป็นแบบว่าระบายนะคะ เป็นระบาย
เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นสีฟ้าดูค่ะกระดุมแฟชั่นมาเลย
อุ๊ยสวยจัง
ฟ้าเป็นกระดุมสีชมพูนะคะ
ฟ้าพาสเทลเนาะ
ฟ้าอะไรนะคะ
สวยพาสเทลค่ะ
ฟ้าพาเทลใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นสีฟ้าอ่อนๆได้
ฟ้าไม่พาเทลได้ไหม อ่ะตัวนี้เป็นของ Uniqlo นะคะคุณลูกค้าจ้ะ
อันนี้ Uniqlo เหมือนกันค่ะ
Uniqlo เหมือนกันไม่น่าเชื่อ Uniqlo ต้นทุน 11 บาทสำหรับลูกค้าที่เป็นสมาชิกแต่ว่าสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกพี่ก็ว่าคุ้ม
11 บาท คุ้มค่ะ
ค่ะราคา 4,000 บาทเท่านั้นราคา 4,000 บาทเท่านั้นค่ะอุ้ยตัวนี้เป็นซาร่ามือหนึ่งค่ะ
ค่ะ ปาด
ซาร่ามือหนึ่ง550 เยนค่ะ
ค่ะ
550 เยนนะคะคุณลูกค้าจ๋าอันนี้เป็นของซาร่านะคะ
ปาดคุ้มจริง
น่าจะเป็นแบบว่าเอาไปขายต่อได้เลย
ๆ ได้เลยพี่แอม
อันนี้ขายต่อได้เลยนะคะเม็ดเป็นกระดุมแฟชั่นเม็ดใหญ่ๆแบบนี้ก็มา
ค่ะ
อามินขาสะบัดต่อพี่จะไปแล้วนะคะขออนุญาตทวนรายการเดี๋ยวมินลือให้ลูกค้าดูรูปทรงไปเยอะๆเลยนะคะเอาโทนสีที่หลากหลายนะคะลูกค้าจะขออนุญาตทวนรายการนะคะสำหรับหมวดนี้เป็นหมวดเสื้อคาร์ดิแกนผ่าหน้าตัวนี้เป็นงานรวมค่ะงานญี่ปุ่นงานเมกาล็อตไอทีเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 4,000 บาทค่ะน้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ 200-250 ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะ ต้นทุนต่อชิ้น 16 บาทค่ะ คืนกำไรค่ะคุณลูกค้าจ๋าจากปกติราคา 4,000 เราว่าคุ้มบริษัทบัคไม่ขายค่ะพ่อค้าแม่ค้าที่เป็นสมาชิกเอาไปเลยจ้า 2,900 บาทค่ะ เอาไป 2,900 บาท ลดเลยทันทีค่ะคุณลูกค้าจ๋า 1,100 บาทค่ะ จากต้นทุนชิ้นหนึ่ง16 บาทลดเหลือ 11 บาทเกรด A ยั่วๆค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อบัคได้หลากหลายช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Line Facebook เว็บไซต์ IG เบอร์โทรนะคะ หรือจะเข้ามาดูสินค้าที่หน้างานได้ค่ะ บัคของเราเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นค่ะ ฝากไว้อีก 2 ช่องทางคือช่องทาง YouTube และ TikTok ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ